สวัสดีครับผมแบงค์เลสเตอร์ ขายพวงมาลัยไม่ได้ขายแพมเพิร์สยี่สิบบาทไม่ได้แพงเลยเฮ้ย คนก็ชอบบอกผมพูดเพ้อเจ้อกุหลาบสดสีแดงอะดาวเรืองสีเหลือง ไม่แพงหรอกครับแค่ ยี่สิบ บาท บ้านผม สิบ ล้านจะดูไม่อาตกดึกต้องไปเล่นละคร ออกคอนเสิร์ตไม่ค่อยได้นอน ต้องเดินทาง on tour ทั่วไทย เอฟ ซี ผมเยอะพี่ต้องเข้าใจ ผมหน่อยนะครับอ่าโยโย่ผมละแบงค์เลสเตอร์แรปเปอร์นะครับซูเปอร์สตาร์เมืองไทยนะครับติดต่อผมยากหน่อยนะครับ
แบงค์มันไม่เคยสนใจคำพูดคำคนมันบอกไม่เป็นไร มันแรงเมามันแรงโมไอ้แบงค์มันชอบขี้โมเมื่อไหร่จะหยุดโมสักทีไอ้สัสพวงมาลัยพวงมาลัยพี่ช่วยซื้อผมหน่อยได้ไหม หน่อยได้ไหมก็ให้ไอ้แบงค์มันแลบให้พี่ฟังจนคอยกละคงราคามันไม่ถึงร้อยพูดจริงครับไม่ได้โม พวงมาลัย พวงมาลัยพี่ช่วยซื้อผมหน่อยได้ไหม หน่อยได้ไหมก็ให้ไอ้แบงค์มันแลบให้พี่ฟังจนคอยกละคงราคา